ครับนี่โหผมมาที่ร้านอเมซอนนะครับ ป้าทำไมมันสวยอย่างเงี้ยผมนึกว่าเป็นคาเฟ่กาแฟแบบหรูๆนี่ครับเข้ามามีสระปลาคราฟด้วยนี่ดูดิ ดูดิ มีทางเข้าเหมือนเป็นร้านกาแฟแบบหรูๆที่หนึ่งเลย ป้าด รถ รถ รถมากนี่ผมมาแวะที่ นครปฐมนะครับ แวะนครปฐมกำลังจะเข้ากรุงเทพก่อนนะ เพราะว่าจะเข้ากรุงเทพไป แต่เอาอุปกรณ์ครับสั่งระบบเน็ตมาแล้วครับ ขาตั้งไม่แน่ใจนะ ระบบเน็ตระบบต่างๆนะครับเพื่อเอามาใช้กับ ระบบไลฟ์สดนะฮะโอ้โหมีอันนี้ด้วยนี่ สะพานสวยวะเออที่นี่เจ๋ง เนี่ย ป้าดอยู่นครปฐมทางเข้านครปฐมอะ จากบ้านโป่ง ที่จะเข้านครปฐมโหปลาตัวเบลอเลยวะ นี่นะ โอ้ยมีสวนหย่อมอีก โอ้มันพื้นที่กว้างมันเป็นต่างจังหวัดอะนะนี่ มีสวนหย่อมอีก ผมว่าเป็นร้านกาแฟอเมซอนที่ หรูดีที่สุดที่ผมเคยเห็นมานะตอนนี้นะ นี่ปลาคาร์ฟตัวเบลอเลย แจ๋ววะ มีสะพานข้ามด้วย นี่มันทำสะพานข้ามให้คนเดินอย่างนี้ นี่มีรูปปั้นด้วย สวยมากสวยมาก อ่ะเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในกันนะครับสั่งกาแฟก่อนนะมันชื่อสาขาอะไรไม่รู้อะ ผม เอาต่อต่อเมื่อกี้เข้าร้านนะแล้วมันมีเสียงเพลงครับเลยต้องเพ่นออกมาข้างนอกครับ ร้านสวยนะครับ จากบ้านโป่งที่จะเข้าอีกประมาณ สิบห้าโลก็ถึงแล้วนครปฐมอะ เนี่ยก็เลยอันนี้ก็ถือว่าเขตนครปฐมแล้วล่ะครับ เลยแวะกาแฟก่อนนะ อ่าเฮียหมูได้นอนอยู่ประมาณสองชั่วโมงกว่า <laughs> สองชั่วโมงกว่า เพราะว่าเมื่อคืนอัพโหลด ได้หนึ่งคลิปเองอะแล้วก็นั่งทำรูปโยกไฟล์ครับโยกไฟล์เพราะว่าไฟล์มันเต็ม โยกไม่หมดเมื่อวานโยกไม่หมด เพราะว่าเราจะต้องไปลุยงานถ่ายที่บุรีรัมย์ แล้วมาแล้วก็ต่อเนื่องที่พนมทวนเลยนะดอนอนุสรณ์เจดีย์พนมทวนอะ วันที่สิบสามอะของคารามายอะ กับ น้องต้นข้าวถูกป่ะ มันจะไม่มีเวลาในการโยกไฟล์ แล้วก็แทบจะไม่ได้นอนเนื่องจากว่า ถ้าวันนี้ผมไม่ไปบุรีรัมย์นะ นี่ผมกำลังจะไปบุรีรัมย์นะ อ่าถ้าผมไม่ไปบุรีรัมย์เนี่ยผมจะชิลมาก ผมจะได้อยู่บ้าน ได้อัพโหลดคลิปที่ค้างอยู่ทั้งหมด เพราะว่า ถ่ายเหนื่อยมากกว่าจะถ่ายได้แต่ไม่สามารถลงได้ลงได้แค่คลิปสองคลิปสามคลิป เพราะว่า มันลงไม่ทันครับท่านผู้ชมถ้าคนทำหน้างานจะรู้ว่าลงไม่ทันไม่ว่าจะใครทำอ่ะจะรู้เลยว่าโอ้การลง มันใช้เวลามากครับ ลงบ้านฟ้าบ้านแดงลงโอ้หลายอย่างนะมันมันโหลดช้านะเพราะว่าไฟล์มันใหญ่ แล้วก็ แต่ว่ามีงานด่วนขึ้นมาซึ่งเราเพิ่งทราบเมื่อวาน ว่ามีบุรีรัมย์ฮะบุรีรัมย์โอ้โห บุรีรัมย์นะครับ ไม่ใช่โคราช ไม่ใช่สระบุรีนะครับบุรีรัมย์ปาด แต่ทำไงได้ครับเราสาย น้องต้นข้าวนะครับนี่เมื่อวานเจอน้องต้นข้าวอ้อนเป็นไง ให้น้องต้นข้าวอ้อนกับ F อ้อนฮีหมู เอฟ ซี นะครับ อยากไปก็ไม่อยากให้ไปแต่ถ้าถ้าอยากให้ไปโอ้ย เป็นการทำคอนเทนต์นะเป็นการแบบว่าแซวลูกสาวนะครับก็คือช่วงน้องกำลังรอรอรอเดินทางกลับบ้านก็เลย คุยกับน้องฮะ เมื่อวานนะบ้างใครดูคลิปยังหมื่นหกพันไลค์แล้ว หวังว่าน่าจะทะลุล้านล้านวิวนะคลิปนี้ต้องต้องล้านวิวนะ พี่หมูต้องทำล้านวิวถ้าน้องจะดังมากกว่านี้ต้องล้านวิวล้านวิวล้านวิวบ่อยๆ เอฟ ซี ช่วยกันล้านวิวล้านวิวล้านวิวเนี่ยล้านวิวล้านวิวแล้วมันไปไกลครับ คลิปล้านวิวที่หมูก็มีเยอะพยายามปั่นล้านวิวทำให้ได้ แล้วก็ โอ้อะไรเนี่ยผมง่วงเนี่ยสองชั่วโมงอ่าแผนงานวันนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่นครปฐมเราจะเข้ากรุงเทพก่อน ไปเอาระบบ อินเทอร์เน็ตนะครับมาแล้ว แล้วก็ ขาตั้งไม่แน่ใจครับเพราะว่าทุกอย่างมาจากต่างประเทศหมดเลยครับมันสั่ง มันมันมัน มันใช้เวลาเดินทางนานอ่ะสิบวันสิบห้าวันมั้งสิบวันอ่ะ up อ่ะสิบวัน up อ่ะแต่ก็สั่งนานแล้วนะ แต่ตัวตัว อินเทอร์เน็ตที่ว่ามาใหม่นี่นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเทคโนโลยีดีที่สุดในโลกแล้วครับ <laughs> ตัวนี้มันมีตัวใหม่ออกมาใหม่ล่าสุดกิ๊กๆเลย เฮียหมูน่าจะใช้ น่าจะไม่กี่คนในประเทศไทยน่าจะคนแรกเลยวะ อะไรที่มันมาเร็วอ่ะ ผมจัดก่อนเลย อะไรที่มาเร็วปั๊บผมใส่เลยครับ แต่แต่เมืองไทยไม่แน่ใจน่าจะยังไม่มีมั้งไม่แน่ใจไม่มีหรอก ก็ผมจะใช้ก่อนชาวบ้านเสมอนะครับ ก็สั่งมาเรียบร้อยสั่งไปสิบกว่าวัน มาแล้ว นะครับซึ่งมันเป็นระบบใหม่เป็นระบบเป็นระบบใหม่เลยนะครับ ผมดูผมรู้ผมใช้อยู่ผมรู้ครับถ้าตัวนี้มานี่คือ ดีกว่าเดิม สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บ้านฟ้านี่เลยปัญหา ปัญหาคือระบบตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ย ปกติเราจะไลฟ์นะครับออก สองช่องทางถูกไหมครับหนึ่งเครื่องออกสองช่องทางปรับเครื่องเดียวหมุนไปเครื่องเดียวมันไปเลยทางบ้านฟ้าบ้านแดงแต่ตอนนี้ระบบเนี่ยมัน มันเหมือน มันอยู่ในระหว่างที่จะจะเก็บตังค์อะเออจะเก็บตังค์อะ พอมันจะเก็บตังค์มันก็ buffer เราตลอดเลย <laughs> มันมันจะหลุดตลอด มันจะหลุดตลอดเลย นะบ้านฟ้าจะชอบหลุดอย่างเมื่อวานไลฟ์ งานผลไม้กาญจนบุรีมันก็หลุดอีกทั้งที่เน็ตก็แรงอยู่นะครับ เออมันมันนึกจะหลุดมันก็หลุดอะเน็ตแรงมันไม่สนใจอะ มันจะให้เสียตังค์มั้ง แต่แต่เราก็เสียตังค์ได้แต่มันยังไม่มามันยังไม่ถึงเวลา น่าจะปลายเดือนนี้นะครับทีนี้ พอมันหลุดปุ๊บ ผมก็ต้องเอาเครื่องสำรองขึ้น เนี่ย เอา เอา เอส ยี่สิบสามกันเมื่อวานยู่นะใครดูบ้านฟ้ามันยู่นะ นะสัญญาณมันสัญญาณมันไม่ดีแล้วก็การรับ Wi-Fi มันก็ธรรมดามันเป็นโทรศัพท์เขาเรียกเครื่องสำรองผมอะ มันคือมันดีเมื่อสองปีที่แล้วแต่ตอนนี้มันเทคโนโลยีมันไปถึงไหนแล้วครับ เออมันมันดีสำหรับสองปีที่แล้วอะ สองปีปีแล้ววะไอ้ยี่สิบสามก็ปีสองสามใช่ไหมนี่มันปีสองห้าแล้ว เออมันมันประมวลผลช้า รับสัญญาณ Wi-Fi ก็ช้า ก็เอาเลยเอาขึ้นโอ้มันกระตุกไว้บ้านฟ้ากระตุก แต่ผมก็พยายามบอกนะบอก เอฟ ซี เอามาแล้วกาแฟผม คือผมพยายามบอก เอฟ ซี อยู่ว่าอ่าถ้าก็ต้องไปบ้านบ้านแดงอะนะเพราะบ้านฟ้ามันมันแก้ไขไม่ได้ครับ คือคือผมจะไปใช้อ่าดึงสัญญาณมาจากช่องบ้านแดงไม่ได้ครับเพราะเพราะว่าผมต้องอัดเน็ตตรงนั้นให้เต็ม มันเป็นเน็ตใหญ่ เพราะว่ามันเป็นช่องหลักถูกไหมบ้านแดงอะถ้าเกิด คนดูแปดเก้าพันเป็นหมื่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อะ ก็เลยต้องเอา เอส ยี่สิบสาม ขึ้น ไลฟ์บ้านฟ้าแต่ถ้าระบบเน็ตมาใหม่เนี่ยผมก็เอาตัวใหม่อะไปใช้กับบ้านแดงแล้วเอาตัวมีอยู่เนี่ยเอามาใส่กับบ้านฟ้าเออเนี่ยเห็นไหม ก็ต่อไปบ้านฟ้าก็จะได้ดูชัดขึ้นนะครับชัดขึ้น แต่ก็เป็นเน็ตระดับระดับกลางๆแต่ตัวใหญ่เราก็จะลงที่บ้านแดงครับเพราะฉะนั้น บ้านฟ้ามีปัญหาก็ไปบ้านแดงเท่านั้นเอง พิมพ์อยู่นั่นแหละเน็ตไม่ดีอย่างงุ้นอย่างนี้ก็เอา ไอช่องดีก็ไม่ไปดูกินกาแฟกัน เออประมาณนี้นะโอเคทีนี้ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพนี่แหละพอเข้ากรุงเทพปุ๊บ ก็เดินทางไปบุรีรัมย์เลยนะครับอาจจะถึงช้าหน่อยนะเพราะว่าวันนี้ ต้องเข้าไปเอาของก่อนนะ แต่ว่าทันเพราะว่าเห็นน้องลงตารางงานน่ะขึ้นออกมาเก้าสามทุ่มเออโหยังมีเวลาเลยสามทุ่มเนี่ยสบายเลย ทัน เออสามทุ่มถ้าขึ้นทุ่มหนึ่งนี่โหแม่ ถ้าขึ้นทุ่มหนึ่งนี่ เขาเรียกว่าติ้วมากถ้าสามทุ่มโอเคแล้วต่อด้วยนี่ด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยวดู โคตรสนุกอ่ะนะ ลิเก ลิเกกล้วยหอมครับโอ้โห เขาจะเป็นลิเกที่ชอบร้องเพลงก่อนแสดงแล้วก็จะออกแบบ กันตรึมบ้างอะไรบ้างโอ้ยสนุกนะ ดังมากเลยถ้าภาคอีสานใต้นะ ลิเกกล้วยหอมนะครับ โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับเดี๋ยวเฮียหมูเดินทางต่อนะครับตอนทำเวลาไปเอาของแล้วไปบุรีรัมย์ เกือบห้าร้อยโลขอบคุณทุกคนที่ support ทางบ้านฟ้าบ้านแดงแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่น้องๆทุกคนที่ช่วย support ค่าเดินทางในการ ครั้งนี้นะครับซึ่งเฮียหมูก็จะลำบากหน่อยตรงที่ได้นอนน้อยนะครับเพราะว่า วันนี้แทบไม่ได้นอนได้นอนนิดหน่อยแต่ว่า ผู้ช่วยโชเฟอร์ผมนี่ได้หลับอยู่ห้าห้าชั่วโมงเห็นเขาเห็นเขาบอกว่าได้นอนอยู่ แล้วก็ กลับมาเพราะเราต้องต่อเลยที่พนมทวนนะครับเพราะฉะนั้นเรา สองสามวันนี้เราจะเหนื่อยมากขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายได้เจอไลฟ์สดที่อ่านู่นเลยครับบุรีรัมย์ประโคนชัยสวัสดีครับ